สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ของเจนนี่ทุกคนนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่สวัสดีพี่น้องฝั่งลาวเวียงจันทน์นะคะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกที่เบิ่งเจนนี่นะคะ มาพ้อกันกันอีกแล้ว คนเก่ามุมเก่าเหมือนเดิมค่ะครับเจนนี่โจโชแซ่บ มื่อนี้เจนจูเจนนี่โจจะมาโซ่แซ่บอย่างที่เจนนี่โจจะมาโซ่กินบวงค่ะ นี่มันไม่มีอาหารเราจะกินบ่วงนะคะวันนี้ <laughs> เจนนี่โจจะมาโชว์กิน ส้มตำสตรอเบอรี่กุ้งสดค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ เอฟ ซี เป็นขอมานะคะ โอ้โอ้ ส่อมก่อนไปใส่ละ นี่เดี๋ยวพี่น้องจะเสียบบ่สตรอเบอรี่โอเรเม็ดใหญ่หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆ อันนั้นอันผู้ใดเกิดท่านเกิดท่านเนาะเพลงนี้นะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะคะ <laughs> ขออนุญาตเอินไลฟ์สื่อผู้เพิ่นอยากจะออกน้ำนะคะ พี่น้องแต่ว่าบ่อยากออกเงินคือว่านั่นแหละค่ะเอาละขอเรียนเชิญนะคะ น้องจอย พี่พิมพ์ชนกสวีเดนนะคะ แล้วก็น้องกีตาร์น้องมานิดเนาะ พี่แอร์เพื่อนอิเล็กขี้เมานะคะ เพื่อนอิเล็กขี้เมา <laughs> มาตินี่ค่ะ เหมือนมาตินีวอลืม <laughs> แล้วก็พัดแล้วก็น้อยนะคะนะคะ จบข่าว <laughs> คำรณหวังวังศรีรายงาน เจนนี่บ่ได้นอนนะพี่น้องค่ะ เจนนี่นอนประมาณชั่วโมงเดียวนึงเพราะว่า เจนนี่นอนมาหลับเพราะว่าเจนนี่ฝันลาย ฝันว่าคุณคุณวัฒนานอกใจเจนนี่ <laughs> เจนนี่ก็เลยสะเดิดขึ้นมาเอ้าก็ยังส่งหน่อยเธอจะอิ่มบ่นี่ อีแม่ ว้ายสตรอเบอรี่แพงนะคะเลยเลยซื้อมาแพ็คเดียว ขอโทษนะคะ ขออนุญาตนิดนึง ฮัลโหล โทรหาสามีก่อนนิดนึงจะเสียงดังนะคะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเสียงแทรกซ้อน จ้า พี่วัฒนา วันนี้มีประชุมหรือเปล่า ไม่มี โอเค กลับบ้านเร็วใช่ไหมคะ โอเค กลับบ้านเร็ว โอเคนะคะ ถ้ากลับบ้านเร็วน้องจะอ่าเมียจะรอนะคะ ที่รัก โอเคไหม โอเค โอเคไหมงั้นถ้างั้นเมียจะไปล้างหอยคอยนะคะ ได้กินค่ะ เพราะว่า พี่วัฒนาอยากกินแกงหอยขมใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเมียไปล้างหอยต่อยตูดต่อยก้นรอนะคะ แกงสปาเกตเลิศเปิดดากคืนนี้เรา แล้วเราก็นัวกันสองคนจบข่าวนะคะ โอเค อ๋ออย่าเพิ่งวางสายค่ะ อย่าเพิ่งวางสายค่ะพี่วัฒนา ก่อนกลับแวะซื้อไก่ย่างห้าดาวให้เมียด้วยสิคะ เมียหิว ได้ไหมคะ ซื้อไก่ย่างห้าดาว ซื้อไก่ย่างห้าดาวมาต้อนเมียด้วย โอเคไหม โอเค เจอกันค่ะ จบข่าวนะ แค่นี้นะคะที่รัก โอเค love you จูจู โอเค ต่อเลย จะฝากสร้างเจนนี่ได้พี่น้องค่ะ เอามากินแล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวพ่อโทรหาผัวก็ดีใจเนาะ เอาหม่มค่ะพี่น้องอ้าปากแล้วก็หม่มกลับเลยนะคะอืม อืม แซ่บพี่น้อง ตำสตรอเบอรี่ใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำตาลนิดนึง ไม่ต้องใส่มะเขือเทศนะคะเพราะว่าสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เขามีรสเปรี้ยวของเขาอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่มะนาวไม่ต้องใส่มะเขือเทศใส่แต่น้ำปลาร้าน้ำปลานิดนึงแล้วก็แป้งนัวกระสอบหนึ่ง แค่นั้นน่ะ แค่นั้นดี เจนนี่กินเผื่อนะคะทุกคน มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะที่เจนนี่บ่ได้เอ่ยซื้อกะมากินน้ำกันนะจ๊ะ ผู้บ่ประสงค์ออกนาม <laughs> พี่วัฒนาก็อยากกินแกงหอยขมค่ะคืนนี้เดี๋ยวเจนนี่จะไปล้างหอย หอยพี่พัฒนพี่วัฒนา เดี๋ยวหอยเน่าต้องไปล้างอ่ะเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว พี่วัฒนาค่ะ แกงหอยขมใส่กะทิหรือกระเทยคะ อ๋อใส่กระเทยโอเคจ้ะเจอกัน จบข่าวคำรณวางวังตีรายงาน เอาบะยิมนี่พี่น้อง หน่อย มื้อนี้ว่าจะว่าคลิปนี้พี่น้องค่ะ เพราะว่านอนบ่หลับ ฝันร้ายอย่างที่บอก แต่ว่าก็อดคิดถึงพี่น้องบ่ได้ที่อดคิดถึง เอฟ ซี บ่ได้เจนนี่ก็เลยต้องมา เพราะเจนนี่ฮัก เอฟ ซี ฮักพี่น้องทุกคนที่เบิ่งเจนนี่จ้ะ ปากมันเป็นแต่เตะแควดีเนาะพี่น้อง <laughs> คือถ้าเจนนี่นะพี่น้องค่ะ อืมสตรอเบอรี่เขาต้องเอาลูกที่ว่าบ่สุกเกินนะพี่น้องไปเลือกเอาที่มันเป็นแบบ ห้ามๆ ฟิน ยิ่งกว่ากินกับโยเกิร์ตนะคะ นี่เรากินกับ อันโชวี แม่นบอพี่น้องปลาร้าปลาร้าฝรั่งเขาเอิ้นอันโชวี ตัวของมาของดองอ่ะพี่น้องครับโมโหเจนนี่ก็มั่วไปซะนะ ถ้า English for you เจนนี่ไม่รู้ค่ะถ้าอีสาน for you เจนนี่รู้ เอาก็มือไฟแท้ โทรศัพท์แบตหมดชาร์จแบตก่อนค่ะ จบข่าวโอ้ยแบตรุดเดี๋ยวชาร์จแบตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุยกัน มีหน้าเห็นไฟแดงๆมันวิ่งขึ้น ที่ไหนได้แบตมันเหมือดพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจนนี่ชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวจะโทรหาผัวอีกเทียนนึง ขออนุญาตใช้ยาจบนะคะ บักพริกมันแพงพี่น้องต้องกินมันหมดบักพริกอยู่เมืองนอกแพงอีหลี หมดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอโทรขอโทรเช็คผัวอีกนิดนึงนะคะเพราะแบตชาร์จแบตแล้วเรียบร้อยแล้ว ฮัลโหลพี่วัฒนา ถึงไหนแล้วคะ ติดไฟแดง ติดไฟแดงก็เดินมาสิคะแค่กรุงเทพอังกฤษนี่เอง มาเดินมาเร็วๆรถทิ้งไว้นั่นแหละจอดไว้นั่นแหละพรุ่งนี้ค่อยไปเอา โอเคป่ะ อย่าให้เมียล้างหอยคอยเกอร์นะคะที่รัก โอเคค่ะเดี๋ยวเจนนี่จะไปล้างหอยละ ต่อยก้นมันด้วยเพราะว่าถ้าไม่ต่อยมันจะดูดไม่ได้นะคะ หอยขมใส่ ไม่ใส่กะทิใส่กระเทยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ โอเคโอเคอ๋ออย่าลืมของต้อนนะของต้อนเมียกับย่างห้าดาวอ่ะ เมียหิว หิวมากเลยตอนนี้ไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะท้องว่างท้องร้องตลอดเมียอยากกินไก่ย่างห้าดาวอย่าลืมของต้อนเมียแล้วกันนะคะที่รักโอเคเจอกันค่ะ เอาละพี่น้องค่ะ มาซัดกันต่อค่ะ มัน สองซองนะคะมือนี้ <laughs> สองซองนะคะ พี่น้องค่ะมันมี บักเพชรนั่นแหละค่ะ ของน้ำหวานส่งมาให้กินขอบคุณน้องน้ำหวานอีกครั้งนะคะ เอาคือแห้งสิ <laughs> คือเป็นก้อนนักสิเราไว้โดน <laughs> โทษนะคะ อย่าบอก อย่าบอกไอ้วัฒนาเด้อว่าเจนนี่กินข้าวแลงแล้ว เจนนี่ทากินหอยน้ำเหล้าอยู่ ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยแค่ starter นะคะ อันนี้ main course นะคะ อืม แบตเต็มแล้วพี่น้องค่ะ กินก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พัฒนาโทรมาอ้าว อืม อร่อยค่ะ เส้นนุ่มๆ กินหมดปะเนาะมันนี้ <laughs> เป็นชู้โชกกัน <laughs> ชู้โชกทองแตก ไม่ทองมันโอ้ยว่าขอโทษครับพี่น้องครับปากเดียนออกจากปาก ไม่ทองมาแม่ม่านก็กินหลายสิล่ะ กินงวดที่แล้วไม่ได้กินผักกินพริกสูตร ผักเราก็มีแค่นี้แหละค่ะ <coughs> เด่นออกเด่นออกจากปากองค์ เดี๋ยวเธอซ่ากินนี่นะพี่น้อง ย่ำกินแล้วมักเบาขั้นเบาๆมันกับเวลามันหมุนนะสินะพี่น้องก็เลยต้องต้องทั้งกินทั้งเบา ยำกองตัด อะไรนะคะ ถึงพระรามสี่ ไม่ไกลค่ะมาเร็วๆเมียรออยู่ โอเคจ้ะใส่ผักอีเลิศด้วยใช่ไหมคะ โอเค แกงหอยใส่กะทิใส่ผักอีเลิศด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อืม พอยังให้ตื่น นอนเว้นของจะตื่น บ่ายสามครึ่ง <laughs> คลิปจะตัดเด้อ เกียตัวไม่ มือนั่นทั้งน้ำทั้งแห้ง ฮัลโหล คืนหายเลยพี่น้อง <laughs> เสาอากาศมันไปแล้วคืนบ่มีแล้วบ่มีคืนแล้วฮัลโหลฮัลโหล อะไรนะคะเมียไม่ได้ยินค่ะ ฮัลโหล ผัวค่ะ <laughs> ไม่ได้ยิน คืนหายค่ะ <laughs> โดนกัด อืม อืม มาเด้อกินน้ำกันจ้า ปกติเจนนี่บ่กินหลายจังซี่หรอกพี่น้อง เป็นเพราะเจนนี่ท้อง ลูกในท้องมันอยากกิน ท้องกับพี่วัฒนานะคะ มันก็เผ็ดพอประมาณเผ็ดอย่างที่บอกก่อนเผ็ดใน ตามฉบับของเขาเจ้ามันบ่ได้เผ็ดทนคือยังเผ็ดพริกไทย <coughs> เอาโทรศัพท์ไม่ติดต่อผัวแล้วพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์หายแล้ว จึงหูบอกว่าเขาฮอดใจระบาดนี้ บอกมาละศูนย์ จริงๆแล้วเจนนี่ว่าจะให้สามห่อ เจนนี่เจนนี่ยันยันคนยัน <laughs> ยันไอ้ยันไอ้วัฒนาเรายันมันอีนี่ก็สแต็กหลายแทนสินะ อืม กินไม่มาโซนพี่น้องเลยนะมันก็มาแล้วเนาะอืม อืมเมื่อตา <coughs> มาจากพี่น้องมันไม่ทันจบดอก อันนี้กิน อันนี้ก็กินฮอตขวดมันโลด <laughs> เกินซะ อืม อืมอืม อืม เออ <laughs> อืม เอาล่ะครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแล้วกินนี้จะไปแล้ว ติดต่อผัวบ่ได้โทรศัพท์หายแล้ว ติดต่อคุณวัฒนาไม่ได้เลยอ่ะตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ อย่าให้ได้ล้างหอยคอยเกอร์นะคะ วัฒนาจ๋า โอเคค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายนี้เจนนี่ก็ขอบคุณที่เก่าละค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกเมนอ่าทุกคอมเมนต์นะคะแล้วทุกทุกไลค์นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนทั่วโลกที่เบิ่งเจนนี่นะคะพี่น้องค่ะ สุดท้ายนี้เอาไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้า เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้เอาเว้าติดเว้าถืออยู่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เมามามา